สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกระติกตัวใหม่จาก Coleman นะครับ เป็น steel belt สีใหม่ครับ ที่เพิ่งเข้ามาปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู สีสวยมากเลยครับตัวนี้ ออกจะออกสีเขียว สีเขียวอ่อนๆตัดตัดกับเขียวเข้มออก two-tone นะครับ เป็นนี่ครับ สีจริงสวยมากครับ นี่ ตัวนี้ความจุอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ควอตหรือว่า ห้าสิบเอ็ด ลิตรนะครับ จะบรรจุกระป๋องได้ประมาณ แปดสิบห้า กระป๋องตามสเปคนะครับ แล้วก็เก็บความเย็นได้ประมาณ สี่ วัน แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วยนะครับ ว่าเราใส่ใส่ของข้างในไปเป็นอะไรน้ำแข็งแบบไหน เปิดปิด แบบเปิดปิดบ่อยหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วย แต่ว่าสเปคก็คือ สี่ วัน ถ้าเพื่อนๆอยากให้อยู่นานๆก็แช่เนื้อแช่หมูอะไรก็อัดน้ำแข็งป่นไปเลยครับ แล้วก็พยายามจะไปเปิดเปิดบ่อยๆ แค่นี้ก็จะอยู่กับเราได้ สี่วัน สามสี่ วันสบายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง ก็คือนี่ครับมีที่เปิดขวดเป็นสแตนเลสนะครับ เปิดขวดเบียร์ขวดที่เป็นฝาจีบนะครับ เปิดได้เลย แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้เป็นตัวล็อกหมุนหมุนล็อกครับ นี่ เปิดดูข้างในปุ๊บ ข้างในก็จะมีเขียน Coleman ตรงฝานะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ นี่มีหูหิ้วแข็งแรงนะครับ นี่หูหิ้ว แล้วก็มีมีรูระบายน้ำตรงนี้ครับ ไม่ต้องเปิดฝามาเทนี่ครับ เปิดตรงนี้เดนน้ำออกได้เลยครับ ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กิโล ยกคนเดียวได้สบายเลยครับตัวนี้นี่
ลอยอยู่บนฟ้าคงมองดูเธอ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ทักมาทางเพจ singburi camping ได้เลยนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย บาท นี่ครับ
ฉันก็ไม่
ก็ถ้าสนใจก็สั่งมาได้เลยนะครับ